ทำไมกู
เฮ้ย
มึงจะทำไมกูกูถาม
กูทำไมมึงอะ
กูถามว่ามึงจะทำไมกลัวนะ มึงจะมึงแม่
เก่งจริงมึงก็มา กูกลัวที่ไหนเก่งจริงมึงมาดิ
แม่งกูก็ไม่ได้กลัวมึงหน้ามึงอะเหมือนแพะควาย
กูก็ไม่กลัวมึงเก่งจริงมึงเข้ามาดิ
คนแม่งกูเตะกูเตะแม่งสักทีถึงมั้งมึงอะเตะแม่งสักทีถึงมั้ง
มามึงยกขาให้สูงก็เนี่ยยกขา
ให้สูงกูเนี้ยกูสามารถเตะก้านคอมึงสลบตรงนี้ได้แค่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มึงยกได้แค่นั้นอะ
เฮ้ยว้าย ว้ายมึงอะมึงจะทำมันมึงแน่จริง
กูมึงก็แน่จริงมึงวิ่งเข้ามา
กูไม่แน่จริงหรอกกู
มานี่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 มา
ของจริงไหมของจริง
ไอ้ยิวมึงห้ามคนตีกันมึงห้ามไปไหมเนี่ย ฮะ
นี่ใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
นี่เออขอบขอบใจมากห้ามไว้มึงมึงโดน
โอ้ย
เติ้ลไปหนีใครมาเนี่ย
นี่ไงนี่เนี่ย
ไปหนีเขามาทำไมอ่ะ
อัปลักษณ์
จะบ้าเหรอ
อัปยศออกสู
ดูข้างหลังเขาดูว่าสวยดีนะ
อืม
เออช่างแม่งมึง
เฮ้ยเฮ้ยไปว่าน้อง
มึงไม่จับมือกับเขาหรอ
นี่ไปจับมือ เออ
ไฮไฟไฮไฟ
ปึ๊บปึ๊บเอาจับมือ
ผิดข้างผิดข้างข้างนี้ดิ
เออเพื่อนกันแม่
แท็กมือดิแท็กมือดิแท็กมือแท็กมือ
เออ
กูมั่งนี่กูมั่งแท็กมือแท็กมือ ไอ้ห่านี่เรื่องที่รักมักที่ชัง
เออคุณเป็นใครอะครับ
เป็นคนนี่แหละจ้ะ ถ้าเป็นหมาก็เดินไม่ได้สงขานานขนาดนี้
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่
มาหาคนนี่แหละจะมาหาแฟน
มาหาแฟน
เจอ
เออแล้วแล้วคุณเจอแฟนของคุณหรือยัง
เจอแล้วเจอ
แฟนคุณอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่แถวนี้นั่นน่ะ
อ๋อ เอองั้นลองชี้ผมดูหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปจะชี้ให้ดูแต่ว่าเราถนัดนิ้วก้อยเราจะต้อง คนเยอะแยะเลยนะนะ
ใช้มือใช้มือใช้มือ ใช้มือใช้มือใช้มือ
ปึ๊บ
ใช้มือใช้มือ
มือจ้ะ
ใช้มือชี้เอา
ปึ๊บจะบ้า
ใช้มือใช้มือ
อันนี้มือจะไม่ใช่แง่งขิง มันจะดูเหมือนไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอก กิ๊บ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 
แหมหน้าใส่เป็ดตกปลาไปตกปลาจังเลย
โอ้ไม่ใช่ไส้เดือน
เหรอ
แม่กู เฮ้ยจะเดี๋ยวชิม อืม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  กินได้ไหม
กินไม่ได้
โอ้ย
เห็น
มันเห็นนิ้วกูเป็นอะไรเฮ้ย
เออ
อยากกินป่ะมันหิว
นี่นิ้วจะไม่ใช่หนอนด้วง
เอางี้คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าดอดอ
ดอดอแปลว่า
อักษรย่อเรียงอาทายดิ
ดอดอเหรอ
ดอดอ
เออ
ดอดอเท่ากับ
ดำดูด
ฉันไม่อยาก ฉันไม่ใช่อะไรเลยเนี่ย
ไม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จ้ะ
ดอดอ
ใกล้เคียงแล้วคำแรกใช่ถูกอีกอันนึงเวลาเข้าไปในป่าเจอ
เจอดำด้าน
ไอ้ไอ้ดำถูกแล้ว
ไอ้ดำถูก
ไอ้ดำถูกเลยแต่เวลา
เออ
เข้าไปในโพรงอะไรที่มันรกเลยคือเข้าไปใน ในดำดำ
ดำปรือ
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ พระองค์จบลักษณะการปกครองจริงไหม
จบจริง
เหมือนโง่ดู
มัน
แหมนี่ถามนี่ไอ้นี่รู้เนี่ยไอ้นี่รู้เนี่ย
ดำที่อยู่ในพงหญ้าดำลายเดียว
ดำน้ำ
ดำน้ำนี่เป็นไง นี่เด็กมันยังรู้
ทั้งมึงทั้งมึง
มันชื่ออะไรนะ
เธอชื่อ ชื่อว่า มานี่มาเอาหูมานี่มาเอาหูมานี่มา ดำดงค่ะ
อ๋อชื่อว่าดำดง
ใช่
ผมก็มีชื่อเหมือนกัน
ชื่ออะไรนะจ๊ะ
มสว
มสว
คุณคุณคุณทายมั่ง
อ๋อ
มสวย่อมาจาก
มอไซวิน
ก็ตรงตัวเลยมสวมไซวิน
ถูก
ไม่ใช่แล้ว ผมชื่อว่ามัสวิน
อ๋อมันใช่ไหมล่ะจ๊ะ
เอาเป็นว่าคุณหันหน้ามาดีกว่าจะได้คุยกันรู้เรื่อง
ได้ถ้าหันมาแล้วแล้วก็คุยกันไหม
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าเข้ามาไอ้เฮ้ย
ไปเว้ย ไปเว้ย
ช่วยด้วย
อ๋อ เอ้ยไปไหนหมดวะ ทำไมทิ้งเราไว้วะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ พี่เติ้ล พี่เติ้ล ไอ้เฮียเติ้ล
เมื่อกี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ฮะเมื่อกี้มึงเรียกกูว่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้เรียกกูว่าอะไร อาเฮีย
ไอ้เฮีย
อ๋อ ชัดดีไปขอโทษแล้วกัน
ไม่อยู่แล้วครับไปแล้ว เสด็จออกจากเมืองเหมือนกันครับ และเจอสาวน้อยที่ชื่อว่าดำดง
เขาหลังอะ ใส่ชุดไว้รอตั้งแต่ฉากสอง
ทำไมอ่ะ
เพื่อกันมันแตกมันเติกมั่ง เวลานั้นน่ะที่ถ้ายืนว่าเอ๊ะไปไหนอีกแล้วนะนะ ไปไหนอีกแล้วนะหายไปโอ้ไม่ใช่แล้ว
ผมผอมลงแล้วครับ
รู้ เนี่ยดูก็รู้เนี่ยอันนี้หายปลาร้าขึ้นน่ะผอมลงแล้ว สี่
อ๋อผอมลงสี่กิโล
สี่ขีดเท่านั้นนั่นแหละ
คนบ้าเลยผอมลงสี่ขีด
อ๋อ ทำไมล่ะจ๊ะ
หน้าตาแบบนี้
หน้าตาแบบนี้นั่นแหละทำไม
พูดจาก็ไม่เพราะ
ไม่เพอก็ช่างไม่เพอดิ
มาว่าฉันอ้วนอีก
ไม่ได้ว่าอ้วนเลยแค่บอกว่าเป็นโดมอน
เฮ้ยแล้วนี่คนรู้จักกันเหรอว่ามาเดินคุยกันเนี่ย
คุยกันรู้จักไง
รู้จักที่ไหน
ดูเขาโค้งอะดูหน้า
รู้จักจริงหรือพระองค์ อืม ไม่คุ้นเลยนะ
ดูยัง
อืม ไม่
อืมอืม อืม
รู้แล้วใคร
ใคร
ยายนางนี่เอง
โอ้ ยายนางดูไลฟ์สดหรือยังยายนางดูไลฟ์สดอยู่ไหม ใครพูด เนี่ยใครพูด เหมือนยายนางตรงไหน
ทุกตรง
แม่ให้มาแค่นิ้วเนี่ย
อ๋อ
นิ้วเนี่ยเหมือนแม่ที่สุดแล้ว
นุ่น ทำไมนิ้วเธอเป็นแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้ว่ะ โอ้โห
โอ้ย คนละไซส์กันเลย
คุณแนท อันนี้
เอาแค่นิ้ว
ตายแล้วแค่นิ้วตวัดนี่ข้าสลบได้เลยนั่นน่ะ
ลงมือ ลงเอาลงมือลงมือนุ่น
อันนี้นี่อันนี้เรียกว่าอะไร
นิ้ว
อันนี้อะไรนะ
นิ้ว
และอันเนี้ย
นิ้ว
ไหนขอดูมือดิ
ลงมือมือนุ่นมือนุ่นเออ
นี่
น่ารัก
นี่เขาเรียกมือ
นี่
แล้วเนี่ย
โอ้โห อืมอย่าเผลอไปมีเรื่องกับใครเลยนะ ข้าขอร้องดีเถอะนี่ดูหน้านั่นน่ะ
โอ้โห
ดู มือ มือตะปบหน้าเทเลยจะ ตก
ฉันจะไปแล้วนะ
ไปด้วยจ้า เพราะว่า ฉัน เอิมฉันจะพาเธอไปที่สำคัญตรงที่หนึ่งในนั้นมีป่ามีลิงแล้วก็มีเต่าไปดูไหม
ฉันไม่ให้ไปหรอก
ไป
จะไปกับฉันจริงๆเหรอ
ไปเว้ย